เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้ผมอยู่กับคุณชัยฤทธิ์ยนต์เปี่ยมสวัสดีครับคุณชัยฤทธิ์
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณวิษณุ
ก็เราก็ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ
ผม
เอ่อเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นวาระร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับ คุณชัยฤทธิ์
ครับ
วันนี้ก็
อืม
มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งที่สภาและก็
ครับ อ่า
ทั้งที่สถานีตำรวจทั้งที่ศาล
ที่ศาล อ่าครับผม
นะครับ ก็ที่เรา หยิบมาพูดกันในวันนี้ก็เห็นจะเป็นประเด็นเรื่องของการจับกรณีการจับกุมแกนนำ ผู้ชุมนุมนะ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่เวทีล่าสุดนะเป็นเวทีที่เหมือนกับว่าเช็คบิลรวมยอด
อืม ครับ
ก็คือว่าค่อยๆค่อยๆจับเอา
ฮะ
ที่ได้ ได้ได้มีการรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาเช็คบิลรวมยอดทีเดียวจนถึงวันนี้
ครับ อ่า ฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยในวันนี้เนี่ย ก็ย่อมทำให้
สถานการณ์
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่า
อืมฮึ ครับ
เอ๊ะตกลงว่าที่จะ มีการเจรจาหรือพูดคุยทำความเข้าใจกันเนี่ยมันจะกลายเป็น
ครับ
เดินหน้าเพื่อจับกุมมันจะยิ่งทำให้เกิดปัญหาเกิด
อืม ครับ มันมันเลยจุดไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
อ่า เราเลยตั้งหัวข้อไปว่า
อ่า หัวข้อว่าอะไร
จับ จับแกนนำม็อบ
อ่า
ยุทธศาสตร์เดิมๆยิ่งจุดพลุไฟขัดแย้งอ่ะคุณชัยฤทธิ์วันนี้จับใครบ้างคุณชัยฤทธิ์วันนี้
ครับ อืม ครับ ครับ ก็เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนถึงช่วงเช้าเนี่ย
ครับ
รวมทั้งหมด เก้า คน แกนนำเก้า
ครับ
คนนะครับ คนแรกก็คือคุณอานนท์นำพา คุณอานนท์นี่ก็โดนหมายจับเดิมอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อหา ข้อหาเดิม แต่ว่าก็เป็นหมายจับอันใหม่มานะครับ แล้วก็ ในช่วงค่ำเมื่อวานก็มีต่อเนื่องนะครับก็มีคุณบารมีชัยรัตน์นะครับอายุห้าสิบสามปีเป็นเลขาธิการสมัชชาคนจน
อืม
นะครับคุณสุวรรณาตาลเล็กตาลเหล็กนะครับสี่สิบแปดปีแกนนำกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตย
ครับ
คุณกรกฎแสงเย็นพันธ์ยี่สิบเจ็ดปีแกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนะครับแล้วก็มาจับกลุ่มเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็มีอีก ห้าคนนะครับก็มี ที่ร้องเพลงประเทศกูมีก็มีฮอกกี้นะครับหรือเดชาธรนะครับตามด้วยคุณทศพรคุณธานีสะสมแล้วก็ณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์และก็คนสุดท้ายคือคุณธนายุทธณอยุธยาหรือบุ๊กแรปเปอร์วง
ครับ
Eleven Finger นะครับสิบเก้าปี
สรุปว่าแรปเปอร์โดนไปสองคนเนี่ยวันนี้
นะครับ ครับโดนไปสองคน
อ่ะและสถานการณ์ล่าสุด
แล้วก็ ล่าสุดก็ตำรวจก็ไปที่ศาลนะครับแล้วก็ศาลให้ประกันเมื่อสี่สิบนาทีที่แล้วนะให้ประกันตัวทั้งหมดเก้าคน
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ก็ตั้งเงื่อนไขนะครับว่าห้ามไปร่วมไปปลุกปั่นไป
ครับ
ขึ้นเวทีปราศัยนะครับคือทั้งเก้าคนเนี่ยก็โดนคดีหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกก็เป็นมาตราที่เรื่องสกัดม็อบปลุกปั่นยุยงปลุกปั่น
ครับ ปลุกปั่น ปลุกปั่น อ่า
นะครับแล้วก็อีกเจ็ดข้อหาก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำผิดในการชุมนุมนะครับมั่วสุมสิบคนขึ้นไปตั้งสิ่งกีดขวางบนถนนอะไรต่างๆนานานะครับแต่หนักสุดก็คือเรื่องหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละที่ว่ามาแทนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับอันนี้แหละพี่น้องกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ก็ได้รับการทยอยปล่อยตัวกันอยู่นะครับนะ
ครับ ก็ได้รับการประกันทั้งหมด ณเวลานี้ที่มีการจับกุมแล้วนะ
ครับ
ที่ส่งศาลไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะ
สิบเอ็ดคน
คือวันนี้แปด บวกกับก่อนหน้านี้อีกสาม ถูกไหมมีคุณเพนกวิน
อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็มีไม้ระยองคือพานุมาตรนะครับ
อไมระยองล่ะครับ
แล้วก็อานนท์นำพาก็เป็น
อ่า อานนท์ซ้ำ อานนท์ซ้ำ
อานนท์ซ้ำ
อ่า
ก็คือสิบเอ็ดคน
ครับ
นะสิบเอ็ดคนที่โดนออกที่ถูกจับกุมนะแล้วก็ศาลให้ประกันแต่ว่าที่มีการออกหมายจับเนี่ยวันนี้ทางคุณกฤษณะนะครับโฆษกของทางตำรวจนะครับก็บอกว่ามีทั้งหมดออกหมายจับไปแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
ครับ ครับ
นะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจเนี่ยนะครับ
ครับ
สามครั้งการชุมนุมสามครั้งที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับกุมออกหมายจับผู้กระทำผิดแล้วยี่สิบเอ็ดคนนะครับก็แยกเป็นตำรวจนครบาลสิบห้ารายกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
หกราย
ครับ
แต่ว่าข้อมูลที่ไอลอเขารวบรวมแล้วนะฮะไอลอเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีผู้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดสามสิบเอ็ดคน
ครับ
ทั้งแกนนำแนวร่วมและก็แกนนำของนักศึกษาสามสิบเอ็ดคนนี่คือทยอยทยอยอยู่
ก็ที่ออกถูกออกหมายจับ
ทยอยที่จะ อ่าถูกเป็นผู้ต้องไอออกหมายเรียกเตรียมออกหมายเรียกอยู่
ครับ
นะครับ สามสิบเอ็ด คน
ครับ
นะ อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นขบวนการเท่าที่เท่าที่สังเกตคือคนที่ถูกจับวันนี้
ครับ
ไม่ใช่แกนนำนักศึกษาเป็นหลัก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนกับแนวร่วม
ครับ
แนวร่วมประชาชนนะแนวร่วมที่มาผสมกับกลุ่มนักศึกษา
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะมองได้ว่าเป็นการเหมือนกับตัดกองกำลังอ่ะเหมือนตัดขบวนการประชาชนเนี่ยออก
ครับ
ออกให้เหลือแต่นักศึกษาหรือเป็นไปได้อย่างหนึ่งว่าในการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปเนี่ย
ครับ
นะก็คือว่าคนเหล่านี้แน่นอนว่าถ้าจะไปขึ้นปราศัยอีกเนี่ยลำบากแน่เพราะว่าตำรวจก็ต้องไปยื่นศาลขอถอนประกันต่อเนื่องจากผิดเงื่อนไขซึ่งกรณีของคุณอานนท์นำพาเนี่ยศาลเขานัดวันที่สามกันยายนนะครับเนื่องจากไปผิดเงื่อนไขที่ไป
อืม ครับ อืม อันนั้นอันนั้นเขาขอเพิกถอนการประกันตัว
มีการพูดซ้ำ เพิกถอนประกันเลยอันนี้คือนัดเข้าคุกอ่ะ
อ่า ครับ
วันที่สามกันยายนนะก็ไม้ระยออีกคนหนึ่ง
อืมเพิกถอน ครับ
นะแต่วันนี้เนี่ยที่ตำรวจเขายังไม่ไม่เรียกว่าไม่ยื่นศาลขอประกันถอนหมายจับไอ้ถอนประกันเนี่ยก็เราคือทำให้เห็นทำให้เห็นเทคนิคของทางเจ้าหน้าที่นะหรือว่าผู้มีอำนาจก็ดีเนี่ยว่าเขาเหมือนกับจับแล้วปล่อยก่อน
ครับ ครับ อืม
เหมือนทำทันบนไว้ก่อน
ครับ
นะตรึงไว้ก่อนนะเพื่อว่าผ่อนคลายสถานการณ์ไม่ให้ไม่ให้วันนี้พวกนักศึกษาก็ดีผู้ชุมนุมอะไรก็ดีก็ไปกดดันนะเยอะที่สถานีตำรวจที่ศาลนะแล้วก็มันอาจจะเป็นการปลุกให้เกิดแบบการรวมตัวใหม่นี่พอปล่อยนะให้ประกันตัวปล่อยก็อาจจะให้สถานการณ์มันผ่อนคลายลง
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะแต่ว่าแกนนำเหล่านี้ที่เป็นแกนนำแถวหนึ่งอะแถวหนึ่งแถวสองเนี่ย
ครับ
ติดคดีเพราะติดคดีมันขึ้นเวทีก็ลำบากนะ
อืม
อย่างเพนกวินเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นแต่ไม่ได้ขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งแต่ล่าสุดก็เห็นมีหมายมีกำหนดการของกลุ่มเยาวชนนะของน้องลุงอะนะ
ครับ ทำมา
ที่ลุงธรรมศาสตร์อะนะที่โดนหมายจับเหมือนกันเรื่องหนึ่งหนึ่งหกนะครับที่พูดเรื่องพาดพิงเรื่องสถาบันเขาทางแกนนำอยุธยาเขาก็บอกว่าจะเตรียมไปพูดเหมือนกันนะในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมอันนี้ก็ต้องดูว่า
ครับ ครับ อืม
ถ้าพูดในเวทีวันนั้นเนี่ยตำรวจเขาจะจะยังไงต่อ
ครับ
นะครับจะจะเข้าไปถอนประกันหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะครับผม
อ่า ก็อย่างที่คุณชลิตพูดไปนะครับว่ายุทธการของเจ้าหน้าที่ณเวลานี้คือค่อยๆเช็คบินนะ
ครับ
แยกแยกกลุ่ม คือตอนนี้ดูเหมือนว่ากลุ่มนักศึกษาที่มาเคลื่อนไหวขึ้นเวทีระยะหลังเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังไม่ถูกเรียกอยู่ในขณะนี้ คือเรียกแกนนำที่มีส่วนร่วมนะ อย่างวันเนี้ยที่โดนไปเนี่ยนะครับ คุณบารมีมีชัยนี้เป็นเลขาธิการสมัชชาคนจน
อ่าครับ
นะ แล้วก็คุณสุวรรณาตาลเหล็กนี่แกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย
อ่า ครับ
นะ แล้วก็กรกฎแสงเย็นพันธ์ อันนี้แกนนำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนะเนี่ยคือเป็นเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการในการเคลื่อนไหวนะ
อืม นะครับอ่า
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ให้เห็นว่าคือทยอยจับจับนะ แล้วก็ ให้ประกันตัวคือขึ้นทันบนเอาไว้เหมือนขึ้นทันบนอะ
อ่าครับ
ว่าถ้ามาแล้วเนี่ย ต่อไปไปม็อบไหนอีก
อืม
ก็จะเพิกถอนประกัน
ครับอ่าฮะ
คือคือเป็นเป็นยุทธศาสตร์แบบที่บอกเราบอกว่าเดิมๆคือใช้แบบเนี้ย
ใช้ใช้ประจำ
นะ ใช้ประจำคือ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นบ้างแล้วก็แล้วก็เข้มเข้มงวดบ้างอ่า
ยืดหยุ่น อ่ะก็คือขู่เอาไว้
อ่า
นะถ้าถ้าถ้าอย่างนี้คือคุณถือถือว่าเป็นผิดเงื่อนไขของศาลคือให้ศาลเนี่ยไปกำหนด
ครับ ครับ
นะเงื่อนไขว่า
อืม
ต่อไปนี้คุณจะเคลื่อนไหวในลักษณะเดิมนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็แน่นอนแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่สามารถที่จะจัดการกับม็อบได้หรอกเพราะว่าทางม็อบเขาก็ยืนยันน่ะว่าเขาเรียกร้องตามกลไกระบอบประชาธิปไตยนะเขามีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปว่าไปต่อสู้กันแต่ว่าการจับกุมเนี่ยแน่นอนว่ามันย่อมทำให้สถานการณ์ทางการเมืองมันร้อนขึ้นนะกลุ่มที่ถูก
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับอืม
คุกคามที่มองว่าถูกคุกคามเพราะว่าฝ่ายที่แน่นอนถูกออกหมายจับนะก็ต้องบอกว่านี่เป็นการคุกคาม
ฮะ
นะเป็นการ
อืม
ใช้เทคนิคทางกฎหมายในการเข้าไป
ครับ
จัดการและข่มขู่
อ่า
นะเพราะว่าเพราะว่าถ้าดูตามนี้นะ
ซึ่งซึ่งก็อืม
แกนนำนักศึกษาอย่างหมดทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดคนเนี่ยเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เขา
ครับ
บอกว่า หลังจากที่มีการจัดการชุมนุมเขาเดินไปที่สน.สำราญราษฎร์นะ
อืม
ไปให้จับเลยว่ามีใครบ้างเขาไม่ชอบในลักษณะการจับกุมในลักษณะที่เที่ยงคืนก็จับเขา
อืม ครับ อ่า อ่า
นะนี่ก็มีนะเที่ยงคืนมั่งตีหนึ่งมั่งอะไรยังไง
ครับ ก็อ่าเป็นยุทธวิธี
เช้ามั่งอะไรมั่ง
อ่า
จับเพื่อให้กลัว
ครับอืมพ่อแม่ก็อยู่ด้วยครอบครัวอยู่ด้วยอ่า
จับเพื่อให้รู้สึกว่าอ่า เนี่ยผมเนี่ยเคยนั่งเนี่ยนะในเวทีการชุมนุมเนี่ยนะ
อ่า ครับ
คือพยายามจะจับในจังหวะที่ แกล้งอะทำนองแกล้งคือจับแล้วบางทีก็พาไปนู่นพาไปนี่
ครับ บางทีก็
ยื้อมั่งอะไรมั่งให้มันรู้สึกว่าเอาให้มันนะเป็นเทคนิคนะ
อ่า บางทีก็วันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะวันปิดวันทำการก็ต้องนอนคุกอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> มันสุข อ่า คือผมว่าวิธีการแบบนี้มันไม่มันไม่ควรนะครับ
อ่า ครับ ครับ
คือเอาละคุณจับก็จับไปได้ถ้ามันผิดจริงก็แจ้งจริงอย่าไปใช้เทคนิคเพราะว่าแต่ยิ่งใช้เทคนิคเนี่ยมันเป็นยิ่ง
อืม ครับ คือ ฮะ
ยิ่งรู้สึกว่าเป็นการกลั่นแกล้งไงเขาถึงบอกว่านี่เป็นการคุกคามไง
ครับอืม
เพราะว่าเข้าไปวันที่สามสิบเอ็ดคุณบอกว่ายังไม่มีข้อมูลแต่ทั้งที่ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยข้อมูลคุณมีพร้อมแล้วเพราะนี่คือคุณรวบรวมมาตั้งนานแล้ว
อืม ครับ อ่า
เหตุการณ์ที่จับขึ้นตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมเนี่ยที่ที่มีการปราศัยเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดตรงนั้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย เวลาตำรวจแถลงเนี่ยผมก็งงนะ คือ คือแถลงว่าไม่มีการกลั่นแกล้งแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันสอให้เห็นว่ามันมันน่าจะดำเนินการได้ก่อนหน้านี้
ครับ ครับครับ
แล้วก็ที่เขา
อืม
เดินไปให้จับคุณก็ไม่จับ
อ่า
คุณอ้างข้อมูลไม่พร้อมผู้บังคับบัญชาไม่อยู่บ้างอะไรบ้าง
คือ อืม
คือมันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแสดงให้เห็นว่า มันมีการเรียกว่าวิธีการกลั่นแกล้งไงเพราะกลั่นแกล้งเกิดขึ้นแล้ว
ครับอืม
มันยิ่งเป็นปัญหายิ่งเฉพาะ ที่ผบตรนะพูดวันนี้ ยิ่งชี้ให้เห็นเลยว่า มัน มันตรงกันข้ามนะวันนี้ผบตรนะ ไปแจงในเก้าในการมาธิการงบ พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภาก็มีกรรมาธิการก็ได้นั่งซักถามประเด็นเรื่องว่าทำไมถึงไปตัดสัญญาณการชุมนุมรวมถึงการฟ้องร้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ด้วยอย่างไม่สมเหตุสมผลทั้งที่การชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเนี่ยเป็นการชุมนุมโดยสงบนี่หมายถึงว่าในกรรมาธิการนะซึ่งในนั้นมีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล พลเอกจักรทิพย์ชี้แจงว่าตนได้กำชับทางตำรวจว่า ตำรวจต้องวางตัวเป็นกลางเลือกข้างไม่ได้อีกทั้งปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมีกล้องในพื้นที่ชุมนุมเต็มไปหมดตำรวจทำอะไรต้องระมัดระวัง ซึ่งตนได้กำชับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลข้อกฎหมายเพราะมีกฎหมายอย่างมากตำรวจ ไม่ได้อยากทำนะพูดอย่างนี้นะ ทั้งนี้ผบตรนะกล่าวกับกรรมาธิการว่าท่าน ไม่เป็นตนก็ไม่ท่านไม่รู้หรอกคือถือหมายถึงว่าตัวกรรมาธิการไม่รู้หรอกถ้าไม่เป็นตัวตัวเองที่ไปมีรับหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยเพราะว่ามีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค้ำคออยู่ไม่ทำ
อืม
ก็ไม่ได้
ครับ
ท่านจะประท้วงที่กุ้งที่ทุ่งกุลาร้องไห้ไปเลยแต่ถ้าท่านเลือกชุมนุมตามยุทธศาสตร์อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาไง
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของบอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่าบิ๊กแป๊ะบอกว่าให้ไปเสนอไปไปประท้วงที่ทุ่งกุลาร้องไห้แล้ว
ครับ
การตั้งข้อหาเหล่านี้มันก็อาจจะไม่ไม่เป็นไปอย่างนั้นก็ได้อะไรต่างๆ
อืม
คือผบตรพูดอย่างนี้มันก็ชัดอะ ว่านี่คือต้องดำเนินคดี
ครับ
นะ
คือบางอย่างเนี่ยนะ เวลาคำพูดเนี่ยผมก็ว่ามันก็เป็นการสุมไฟไปหน่อยนะครับอย่าง
อ่ะ ครับ
อย่างจริงๆแล้วเนี่ยขบวนการนักศึกษาตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มมาด้วยนักศึกษา แต่ตอนนี้มันขยาย
ครับ
ขยายแนวร่วมไปค่อนข้างเยอะ จะสังเกตได้ว่าคนที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ยไม่ใช่นักศึกษาอย่างเดียวนะ ตอนนี้กลุ่มเดิมที่เคยคัดค้านรัฐบาลนะที่ แล้วก็มีกลุ่มใหม่ๆนะครับที่เห็นเรื่องของ
ครับ
อ่า ความไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานานะกติกาที่ไม่เป็น
ครับ
อ่า ประชาธิปไตยเนี่ยคือเหมือนเขาได้แนวร่วมมากขึ้นทีนี้รัฐเองก็ดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเมื่อ อ่า ประกาศว่าจะอยากจะคุยกับนักศึกษาบ้างนะ
ครับ
เราจะจัดเวทีเนี่ยผมก็รออยู่เนี่ย แต่ว่ามันเหมือนเหมือนเลยจุดแล้วนะ มัน มันกลายเป็นขั้วขัดแย้งที่มันเกินกว่าจะพูดกันได้ถึงแม้ว่าทางออกจริงๆมันก็ควรที่จะมีการพูดคุยสันติวิธีกัน แต่เวลารัฐหรือใครมาให้ข่าวเนี่ยมันก็เหมือนว่ามีเบื้องหลังมีแกนนำมีคอยยุยงเนี่ยไปอยู่ที่นั่นซะเนี่ยใช่ไหมคือการพูดมันต้องละมุนละม่อมกว่านี้หน่อยใช่ไหมว่าจะบังคับใช้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็นี่ไง ครับ คือจริง คือจริงๆเนี่ยนะมันต้องมันต้องอย่าไปแยกว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้คือกลุ่มอะไรนะคือม็อบทั้งหมดเนี่ยตัวแทนส่งเข้ามาเจรจาได้หมดนะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ไปแยกเขาแยกกลุ่มแยกอย่างนั้นอย่างนี้เพราะถ้าคุณไปเจรจาสมมุติว่ากับนักศึกษามันก็ยังมีม็อบคนอื่นที่ยังไม่พอใจอยู่
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราเลือกปฏิบัติอีกอันนี้ก็จะคุยอันนี้ก็จะไม่คุยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือมันก็ว่าแยกย่อยเพื่อจะเล่นงานเขา
ครับ ครับ
มากกว่าที่จะเจรจาฉะนั้นเนี่ยผมดูนะท่าทีของรัฐบาลเวลาเนี้ยถ้ายังมองว่าม็อบเนี่ยเขาคุมอยู่นะจัดการอยู่อย่างเงี้ยอย่างเหมือนคุณเต้
ครับ ครับ
ใช่ไหมออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องจัดการ
อ่า
ม็อบให้
ลาออกใช่ไหม
เรียบร้อยนะถ้าไม่เรียบร้อยเอาไม่อยู่นะภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
ทำในหนึ่งเดือน อืม
ต้องลาออกนะ
อ่า อ่า
หมายความว่ายังไงอะ
อ่าแต่
หมายความว่าจัดการด้วยวิธีไหน
อ่า ก็ไม่ อ่า ไม่รู้ว่าไปกดดันลุงตู่หรือเปล่าใช่ไหมแต่ว่าคุณศิระก็บอกว่า
นี่ไง ก็คือว่า
เอ้ย เต้พูดอย่างเงี้ย อยากได้เงินหรือเปล่า มา มาเอาเงินเขา
คือคืออย่างเงี้ยคือมันมันไม่ใช่นะคืออย่างนี้นะคือว่า
เออ ครับ อืม
การชุมนุมรอบนี้แน่นอนว่ามันเป็นการชุมนุมที่ค่อนข้างจะ
ครับ
ลงไปลึกมาก จนถึงนักเรียนนะ แล้วก็นักศึกษา
ครับอืม อ่า
นะแล้วก็ประชาชนทั่วไปและก็กลุ่มความเห็นต่างทางการเมืองอันนี้แยกให้มันเห็นชัดๆเลยละ
ครับ ครับ ฮะ ครับครับ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาประชุมนุมประท้วงกันเนี่ยอย่าไปมองข้ามว่าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ม็อบนักศึกษานี่ไอ้นี่คือมีคอยจับผิดจับอะไรกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราดูว่าแต่ละครั้งการชุมนุมถึงยุทธศาสตร์เปลี่ยนไงอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มปลดแอกประชาชนแล้วนะคุณชลิตจากเดิมเป็นกลุ่มอ่า
ครับก็ยกระดับไปจากเยาวชนเป็นประชาชนปลดแอกอ่า
อ่า แล้วก็พอจับกลุ่มเยอะๆเข้าเนี่ยเห็นมีข่าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการชุมนุมละโดยเฉพาะที่ธรรมศาสตร์
ครับ ครับ อ่า ครับ
อ่าท่าพระจันทร์เลยมั้งคราวนี้
คือ ฮะตามตามนี่คุณน้องทัดเทพเนี่ยเรืองปาภัยกิจเสรีเนี่ยเลขาธิการกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยก็บอกว่าถ้ารัฐบาลเองยังไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องในสัปดาห์หน้า
อ่า ครับ ครับ
จะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญก็ดีเราก็ไม่รู้นะข้อเรียกร้องนี่คือทั้งสามข้อเนี่ย
ครับ
คือหยุดคุกคามด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็รวมๆไปมันก็อาจจะมีการเขาวิเคราะห์สถานการณ์ว่ามันอาจจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นในเดือนกันยายนซึ่งแนวทางของการชุมนุมเนี่ยจะมีการยกระดับมากขึ้น
ครับ
ได้หลายรูปแบบอย่างเช่นอาจจะมีการปักหลักชุมนุมยืดเยื้อหรือว่าเดินขบวนทั่วกรุงเทพหรือว่าอาจจะเป็นการชุมนุมพร้อมกันทั่วประเทศนะครับซึ่งถ้าประเมินอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ครับ
เป็นแฟลชม็อบที่ต่อเนื่องก็ได้นะคืออย่าประมาทว่าคือตอนนี้ผมคิดว่าคงไม่มีใครประมาทแล้วว่าจุดติดไม่ติดหรือเป็นม็อบมุ้งมิ้งนะคือเป็นขบวนเป็นขบวนการที่มันจุดติดแล้วจนเป็นข่าวต่างประเทศแล้วมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมมันก็เป็น
อืม ครับ ครับ
อ่าเป็นอะไรที่รัฐบาลเนี่ยต้องฟังแล้วล่ะมันมันเป็นวิกฤตความขัดแย้ง
ครับ
นะครั้งครั้งใหม่แล้วอันนี้ก็เป็นอ่าการวิเคราะห์การบอกถึงความเคลื่อนไหวแต่วันนี้ก็มีข่าวล่าสุดของเรื่องพรรคฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับกลับมาที่เรื่องฝ่ายค้านเนี่ยในการแก้เกมในทางสภาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองวันนี้คุณสุทินคลังแสงแล้วก็คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนะก็ไปยื่น
ครับ
ต่อคุณชวนนะว่าจะขอใช้ช่องทางทางรัฐสภา
ครับ ครับ
ในการที่จะให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับตามมาตราหนึ่งห้าสอง
อืม ครับ
ของรัฐธรรมนูญ
อืม
นะมาตรานี้ก็เหมือนกับเป็นกระทู้หมู่อ่ะเอาง่ายๆว่าไม่ต้องลงมติ
ครับ
โหวตไม่โหวตแต่ว่าขอเวลาสองวัน
อ่า ครับ
เรียกว่าเอาใช้เวทีสภา
ก็จะพูด อ่า
นะ
คือขอใช้ช่องทางเวทีสภาพูดถึงปัญหาทางเศรษฐกิจและก็การเมืองที่เป็นวิกฤตอยู่ในขณะนี้นะเป็นการยื่นตาม
ครับ ครับ ฮะ
มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ครับ
ต่อเรื่องของรัฐธรรมนูญนะก็เป็นแนวทางที่จะให้หาทางออกกันที่สภา
อ่า
แต่ผมเนี่ยมองอย่างนี้นะคุณชลิตนะ
ครับ
คือรัฐบาลดูเหมือนว่า คือมันเหมือนกับว่า ไม่เร่งรัดขมวดปัญหาอย่างแท้จริงนะเพราะว่าถ้าบอกว่าจะเจรจาก็ต้องไปเจรจาเลยนะต้องเปิดเวทีเลยนะต้องรีบทำนะอย่าอย่าเอากฎหมายไปนำหน้า
ครับ อืม อืม
คือถ้าแก้ปัญหาแบบนี้คือการไปจับกุมการอะไรต่างๆคือเอากฎหมายนำหน้าคือเรื่องแบบนี้
อ่า
มันชะลอกันได้มันไม่จำเป็นต้องว่าผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะถ้าไม่ดำเนินคดีอย่างเงี้ยคือเจ้าขู่อย่างเงี้ย
คือคือ คือต้องแสดงความให้มันเห็นว่าบรรยากาศให้มันเป็นเป็นละมุนละม่อมจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะจะคุยพอลับหลังคุยก็ไปจับจับเสร็จจะคุยคุยจับไม่มีใครอยากจะคุย
ใช่ครับ ไม่มี
ถ้าเกิดอยากจะคุยจริงๆนะยื่นมือจริงๆในฝ่ายผู้มีอำนาจนะอย่างเหมือนวันเมื่อวานอ่ะ
ทำหนังสือเชิญเลย
อ่าคุณณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยจะเด็กจะด่าจะว่าไงก็เดินไปหาเด็กนะว่ามาเลย
อ่าอ่าต้องเอาชัดต้องเอาอย่างนี้นะ
เออว่ามาเลยไม่เป็นไรรับฟังรับฟัง
คือผมก็เห็นว่าเขาไปรับฟังไงแต่ว่าเอาละรับฟังคือแล้วแต่มุมมองบางคนบอกว่าลงไปให้เด็กด่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรคืออันเนี้ยก็คือว่าคุณไม่หนีปัญหาและคุณฟังนะส่วนฟังแล้วคุณก็ขมวดประเด็นและถ้าคุณอยากจะเพิ่มต่อก็เอาละวันนี้คุณณัฐพลเองก็ได้ไปสั่งนะผู้บริหารกระทรวงศึกษา
ครับ อืม ครับ ครับ อ่าเปิดเวทีเลย
นะ เปิดเวที
อ่าเปิดเวทีแล้วก็
เด็กต้องการอะไร
แล้วก็ให้เรื่องทรงผมนักเรียนเนี่ยนะทรงผมเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วไอ้เรื่องแบบเนี้ยคือเรื่องทรงผมเรื่องระเบียบปฏิบัติเด็กที่อึดอัดอยู่อะไรอยู่ต่างๆคือเรื่องทรงผมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ถ้าเราเทียบว่าเด็กที่อยู่ในสพทเนี่ยนะของของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะกับเด็กของภาคเอกชนเนี่ยซึ่งวันนี้รัฐมนตรีเขาก็มีโรงเรียนเอกชนของเขาอยู่แล้วที่เขาทำอยู่
<laughs> ครับ อ่า ครับอืม ครับอืมอืม
มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยในการเรื่องการแต่งกายมันมันเขาเรียกว่ามันไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กเขาต้องการเห็นว่านั่นคือเป็นความแตกต่างทำไมไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันมันก็ต้องมีคำถามคำตอบกันซึ่งผมว่าบางทีเอาละผมเนี่ยอายุมากแล้วทุกคนอายุมากแล้วบางทีเวลามองเนี่ยมองว่า
ครับ ครับ อืม คุณมากแล้วเหรอคุณยังไม่มากนะ
เด็กเนี่ย
อืม
โอ้ต้องการเครื่องแต่งกายต้องการอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ไปด่าไปต่อว่าเด็กไม่ถูกฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ครับอืมอืม
ตอนเนี้ยก็ต้องให้เด็กเขาพูดเต็มที่เขาต้องการอะไรยังไงก็อย่าไป
ครับ อืม อ่า
ใช้กระบวนการขัดขวางเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้เลยเถิดกันไปหมดนะไม่รับฟังซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ มันก็กลายเป็นปมใหม่ปมใหม่ขึ้นมาอีกนะแทนที่จะโอเคว่าในฝั่งของผู้ชุมนุมเองก็พยายามที่จะเรียกว่ายกระดับหรือว่าสร้างเงื่อนไขเอาพูดตามตรงนะแต่ว่ารัฐเองเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องเหมือนจัดการคือทุกฝ่ายนะแต่ว่ารัฐก็ต้องใจเย็นใจเย็นให้มากเพราะว่าปัญหาของตัวกติกาตัวอะไรที่ต้องแก้เนี่ยซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องรัฐธรรมนูญกติกาที่คิดว่ามันไม่เป็นธรรมทางประชาธิปไตยและเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งของการเป็นม็อบครั้งนี้นะวันนี้ความคืบหน้าก็คือที่ปรึกษาประธานสภานะครับหมอสุกิจก็บอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ญัตติของฝ่ายค้านที่ยื่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยยื่นมาแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เข้าใจว่าคาดว่านะวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย จะมีการประชุมร่วมรัฐสภา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะก็อาจจะนะอาจจะเป็นการบรรจุมีการบรรจุวาระแล้วไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะมีการได้คุยนับหนึ่ง
ได้หรือไม่ได้เพราะมีญัตติมาเยอะนะรอดูท่าทางแล้วเนี่ย
เออ เออ ก็ไม่รู้แต่ก็ถือว่ามันเป็นสัญญาณที่มันต้องเริ่มต้นนะมาเรื่องของการเดินหน้าในการคุยเรื่องรัฐธรรมนูญ
คือผมผมผมเห็นรัฐหลายๆรัฐบาลนะคือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยคนที่จะต้องออกมาและมีรูปธรรมที่ชัดเจนสุดคือฝ่ายรัฐบาลนะ
นะครับ อ่า
คือรัฐบาลเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่คุยกันเลย
รัฐบาลก็ยังแยกกันไปว่าเดี๋ยวให้อ่าพรรคภูมิไทยอ่าใช่ไหม
เออเดี๋ยววิปจะต้องหารือกันเดี๋ยวอ่ามันมันจะเป็นอย่างนี้ไง
คือมันต้องในนามรัฐบาลเลยแสดงความที่บอกที่เราพูดหลายครั้งว่าต้องแสดงความจริงใจมาเลยในนามวิปรัฐบาลหรือท่านนายกแถลงมาเลยว่าออกโทรทัศน์ลงการเฉพาะกิจนะ
มันต้องเร็วอ่ะ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
วันนี้พรุ่งนี้หรือภายในสัปดาห์นี้รัฐบาลจะยินดีเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นต้องอย่างนี้อ่ะต้องอย่างนี้
นะสองห้าหกอะไรเพื่อเป็นการปลดล็อกความขัดแย้ง
ถูกต้อง
นะผมคิดว่าต้องรีบฉวยสถานการณ์เนี่ย
นี่ไง
นะแต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็คอยดำเนินคดีคอยนวดม็อบเนี่ย มันก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องอ้าวมันก็สร้างเงื่อนไขใหม่ๆขึ้นมา
คืออย่าไปคิดว่า แก้เพราะถูกแรงกดดันไงแต่ว่ารัฐบาลในฐานะที่บริหารประเทศดูแลปัญหาความสงบเรียบร้อยดูแลปัญหาประชาชนทั่วไปเมื่อประชาชนเขาเรียกร้องกลุ่มนักศึกษาเขาเรียกร้องนะและทั่วไปในสังคมเนี่ยนะค่อนข้างจะเห็นด้วยคุณก็ต้องรีบจัดการไม่ใช่แบบอ่ะโยนไปพรรคนี้เดี๋ยวโยนไปพรรคนี้ทุกคนก็เห็นว่าเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่า ถ่วงเวลาแล้วก็เตะไปโน่นเตะไปนี่กว่าจะ
ครับ
ให้คำตอบได้ก็ต้องใช้เวลาดูเหมือนว่าทุกอย่างมันเป็นปัญหาอุปสรรคไปหมดนะเนี่ยในฝั่งรัฐบาลมองอย่างเงี้ย
มันมัน อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่เป็นไม่ส่งผลดีและทำให้การเมืองเนี่ยเดินไปข้างหน้ายาก
ครับ
แล้วตอนเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ยสถานการณ์เป็นแบบนี้รัฐบาลก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคุณชลิตนะ
อืม
เพราะว่า มันมีเสียงแบบนี้แล้วเศรษฐกิจก็กำลัง จะ มีปัญหาเยอะแยะไปหมด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้านายก พูดนะและอย่าซ้ำเติมอ่ะคือเหมือนพูดคือทุกคนในรัฐบาลต้องระวังปากพอสมควร
ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่าจะเสียดสี
นายกนะเขาเขาก็พยายามนะพยายามระมัดระวังตอนหลังพูดน้อยหน่อยแต่บังเอิญมีแกนนงแกนนำที่มันหลุดออกมานิดๆหน่อยๆนะผมคิดว่ามัน <laughs> ต้องจัดรูปขบวนให้ดีจะสร้างบรรยากาศให้มันดูซอฟต์ลงหน่อยใช่ไหม
เอานะยังมีเวลานะยังมีกระบวนการที่สามารถที่จะหาทางออกร่วมกันได้รัฐบาลก็ต้องเร่งหน่อยไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว
อ่าครับ ครับ
ออกหมายจับ แต่การเจรจาการตอบรับข้อเสนอยังไม่มีการพูดคุยอะไรทั้งสิ้น
โอเค ครับ
นะครับอย่ามองว่านี่คือเป็นเเกมธรรมดายืดเยื้อไปก็เดี๋ยวหมดไปเองอะไรต่างๆคืออย่าคิดตรรกะเก่าๆแล้วข้ามข้ามซะบ้างนะคืออย่าคิดว่าตัวเองมีอำนาจแล้วกลไกทุกอย่างคุมไม่หมดกองทัพก็คุมในสภาก็คุม
อืม
นะแล้วก็ใช้อำนาจทั้งหมดตัดตอนอ่า ท่อน้ำเลี้ยงหมดแล้วนักศึกษาชุมนุมได้ก็แค่นั้นจะทำอะไรรัฐบาลไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมว่าอันเนี้ยเป็นหนทางที่คิดผิดนะ
ครับอืมอืม ครับครับ อืม ฮะ ฮะ ซึ่งจริงๆถ้าถ้ารัฐบาลเริ่มต้นด้วยสสรนะผมว่าฝั่งม็อบเนี่ยเขาก็อาจจะถ้าเขาไปเรียกร้องอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมนะผมว่ามันก็อาจจะไม่มีความชอบธรรมนะคือถ้ารัฐบาลเดินหน้าจริงใจแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยสถานการณ์มันจะคลี่คลายลงเห็นไหมม็อบถ้าเกิดไป
ครับ
สร้างประเด็นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นได้ว่าเอ้ยเขาต้องการอะไรเนี่ยคืออันนี้คือหมายถึงว่ารัฐบาลต้องชิงเลยชิงสถานการณ์ในการแก้ปัญหาขณะเดียวกันก็อย่าหยุดเรื่องว่าตามกฎหมายนี่ก็ต้องว่าไปเพราะกฎหมายก็สำคัญนะ
คืออันเนี้ย ไม่ได้รับข้อเสนอเขาเลยไม่ได้แก้เลยแต่คอยเห็นช่องว่างถ้ามีของม็อบหรือข้อเสนอช่องว่างปุ๊บจะไปจัดการช่องว่างทันทีเหมือนจะล้มทั้งกระดานอย่างเงี้ยมันไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าแล้วก็มันจะมีแต่
ครับ โอเค ครับ ฮะ
เพิ่มความขัดแย้งนะครับอ่ะเอาละครับวันนี้ก็พอประมาณนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอฝากนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นิดหนึ่งนะครับว่าธนาคารเนี่ยได้ออกสลากนะครับธนาคาร
โอเค
อาคารสงเคราะห์นะครับชุดพิมานมาศนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยละ ห้าหมื่น บาทเงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลถึงสองต่อต่อที่หนึ่งลุ้นรับรางวัล ห้าหมื่น บาทจำนวนสิบรางวัล ต่อหมวดทุกเดือน ต่อที่สองลุ้นรับรางวัลพิเศษ ห้าแสน บาททุกไตรมาสหรือทุกสามเดือน เมื่อฝากครบสามปีจะได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้สนใจสามารถซื้อสลากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง หก ห้า สี่ เก้าพัน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแหม มีโครงการดีๆนะครับสำหรับสลากชุดพิมานมาศนะครับใครสนใจก็
ครับ
สามารถที่หาซื้อได้นะครับ ตามที่ ผมได้แจ้งไปสักครู่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ นะครับ ที่ให้การอุปถัมภ์รายการ Big Talk Big Story และก็
ครับ
ได้มีโอกาสที่จะทำโครงการเพื่อให้ประชาชนได้มีบ้านอยู่นะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณจริตครับ
ครับ
ต้องลากันไปก่อนครับ พบกับเราได้ใหม่ทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story